อินทนิลนุ่มมากมะพร้าวนุ่มมาก เมื่อเรามีอินทนิลโอ๊ะ ซื้อมาเมื่อวาน แล้วก็ กะทิมันแยก layer เรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะบูดหรือเปล่าแต่ถ้าจะบูดมันน่าจะบูดที่ พี่สาวขอกรรไกรหน่อย อันนี้ไม่น่าจะบูดนะ อย่าบูดเลยอ่ะอยากกินแล้วก็มีมะพร้าวกะทิที่เราแคะขอบคุณครับที่เราแคะเนื้อมา เฮ้ยได้อยู่ หอมหอมเลยหอม ก็ยังเป็นอินทนิลแต่ว่ามันจะไม่แบบ ตึงหนืด ดังนั้นเรารู้แล้วว่า ถึงไม่ใส่กะทิเขาก็หวาน อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิในวันนี้เนื้อนุ่มมาก อยากให้สัมผัสด้วยกัน มันต้องอย่างนี้ไม่มีทับทิมกรอบก็ใช้อินทนิลแทนไปก่อนแล้วกัน มันได้มันโดนใช่มาก แล้วดูก้อนนี้แล้วใหญ่เบิ่ม ทุลักทุเลนิดนึง อินทนิลนุ่มมากมะพร้าวนุ่มมาก มันดีมากเลย อันนี้ชิ้นใหญ่ ดีที่สุด ขออวดอินทนิลที่แบบอันใหญ่ๆ นี้เนี่ย แล้วก็มะพร้าวเนื้อนุ่มๆ ชิ้นใหญ่ๆ คือแบบว่า อันนี้คือลักษณะของการกินคำโป่ง หนึ่ง สอง